สิบ ตุลาคมนี้คือ deadline นะครับที่ผู้ว่าสระแก้วประกาศให้ชาวกัมพูชาที่ลุกล้ำเข้ามาในพื้นที่บ้านหนองจานต้องกลับไปยังพื้นที่ของตัวเองในขณะเดียวกันชาวบ้านชาวไทยที่บ้านหนองจานที่ถือเอกสารสิทธิ์นสสามขอเตรียมรับโฉนดที่ดินได้เลยนะครับเพราะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ที่ดินจังหวัดสระแก้วสาขาอรัญญประเทศพร้อมกองกำลังบูรพาและฝ่ายปกครองอำเภอโคกสูงลงพื้นที่บ้านหนองจานหมู่สามตำบลโนนหมากมุ่นเพื่อไปรังวัดออกโฉนดให้กับประชาชนครับที่ถือเอกสารสิทธิ์นสสามขอการรังวัดสามารถวัดพื้นที่แล้วก็ชี้แนวเขตได้ครบทั้งสี่ทิศคิดเป็นเนื้อที่ ยี่สิบเอ็ด ไร่ หกสิบเจ็ด ตารางวาแต่พบปัญหาด้านทิศใต้ครับซึ่งอยู่ในพื้นที่พิพาทระหว่างไทยกับกัมพูชาบริเวณหลักเขตแดนที่
ค่ะ
สี่สิบหก ถึง สี่สิบเจ็ด จึงไม่สามารถปักหลักเขตได้ทั้งหมดครับทางเจ้าของที่ดินเนี่ยก็ยื่นคำขอรับทราบสถานการณ์แล้วก็ไม่ติดใจพร้อมกับรอการรังวัดใหม่ครับในพื้นที่ที่มีปัญหาอยู่หลังจากที่คณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทยกัมพูชาหรือว่า เจ บี ซี มีข้อตกลงปักปันเขตแดนอย่างเป็นทางการครับซึ่งหลังจากนี้สำนักงานที่ดินจังหวัดสระแก้วจะดำเนินการตามขั้นตอนการออกเอกสารสิทธิ์ในที่ดินต่อไปส่วนที่รังวัดและก็ปักเขตได้ชัดเจนแล้วตรงนี้ก็เรียบร้อยดีครับนะก็จะมีการออกโฉนดให้ส่วนพื้นที่พิพาทก็ต้องรอการแก้ไขปัญหาในระดับประเทศก่อนครับ
ค่ะ ซึ่งตอนที่เจ้าหน้าที่และชาวบ้านกำลังทำการรังวัดอยู่นะคุณผู้ชม มีชาวกัมพูชา มีทหารกัมพูชาเนี่ยเป็นสิบคนเลยนะคะ
ครับ
เดินทางมาสังเกตการณ์ใกล้ๆกับหลักเขต สี่สิบหก บริเวณไร่อ้อยที่บ้านหนองจาน ซึ่งเป็นดินแดนอธิปไตยของไทยด้วยนะคะ แล้วสังเกตชัดเจนอ่ะ คือกัมพูชาเนี่ยทหารเขามีการรายงานข้อมูลเป็นระยะระยะนะเหมือนเขาใช้วอลสื่อสารแจ้งอะทราบแล้วเปลี่ยนทราบแล้วเปลี่ยนตลอดเลย
ครับ
ขณะที่ความคืบหน้าในพื้นที่บ้านหนองจานบ้านหนองหญ้าแก้ว ล่าสุดสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่เก้าสาขาปราจีนบุรี เตรียมเข้ายึดทวงคืนผืนป่ากว่าร้อยไร่ค่ะ หลังถูกชาวกัมพูชาบุกรุกมานาน เจ้าหน้าที่ป่าไม้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจสอบการบุกรุกป่าในเขตชายแดนไทยกัมพูชา บริเวณบ้านหนองจานหมู่สามตำบลโนนหมากมุ่นและก็บ้านหนองหญ้าแก้วหมู่เก้าตำบลโคกสูงตามพระราชบัญญัติป่าไม้พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ค่ะ
ผลการตรวจสอบพบว่าพื้นที่ดังกล่าวไม่มีเอกสารสิทธิ์ถูกต้องตามกฎหมายครับโดยเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมาตรวจยึดพื้นที่บ้านหนองหญ้าแก้วเนื้อที่กว่า สี่สิบสี่ ไร่และเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนะตรวจยึดพื้นที่บ้านหนองจานเนื้อที่กว่า เจ็ดสิบเอ็ด ไร่รวมทั้งสองจุดเนี่ยเกือบ หนึ่งร้อยสิบหก ไร่เจ้าหน้าที่ก็ดำเนินการแจ้งความเอาผิดผู้ที่กระทำผิดไว้แล้วนะครับที่สภ.โคกสูงครับการดำเนินการในครั้งนี้เจ้าหน้าที่เน้นย้ำถึงความเด็ดขาดในการบังคับใช้กฎหมายเพื่อปกป้องทรัพยากรป่าไม้และก็ยืนยันความชอบธรรมของราชอาณาจักรไทยในพื้นที่โดยให้ผู้ที่เกี่ยวข้องที่ไม่ใช่ผู้กระทำผิดออกจากพื้นที่พร้อมทรัพย์สินภายในระยะเวลาที่กำหนดนะครับอย่างที่เราทราบกันดีนะครับก็มีคำสั่งประกาศโดยผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วมาก่อนหน้านี้แล้วอย่างพื้นที่บ้านหนองหญ้าแก้วครบกำหนด
อืม
ให้ชาวกัมพูชาที่รุกล้ำเข้ามานะออกจากพื้นที่ภายในวันที่สามตุลาคมนี้ครับอีกสามวัน
ค่ะ
ส่วนพื้นที่บ้านหนองจานก็จะครบกำหนดให้ออกจากพื้นที่ในวันที่สิบตุลาคมครับก็เป็นไปตามที่ผู้ว่าลั่นวาจาไว้ว่าทุกอย่างต้องจบภายในวันศุกร์หน้าครับ
อืม
ขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วก็ออกแถลงการจังหวัดสระแก้วหลังจากได้รับหนังสือประท้วงจากจังหวัดบันเตียเมียนเจยนะครับนะซึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นในเมื่อวานนี้เราก็มีการรายงานคุณผู้ชมไปแล้วนะครับคือทางฝั่งจังหวัดบันเตียเมียนเจยเนี่ยนะก็มีการท้วงเหมือนกันมีการประท้วงเรื่องของการที่ติดป้ายในการจะดำเนินคดีกับชาวกัมพูชาที่เข้ามากระทำผิดกฎหมายในประเทศไทยว่าควรจะต้องกลับไปพิจารณาจัดทำแผนอพยพประชาชนกัมพูชาที่รุกล้ำพื้นที่เข้ามาในประเทศไทยนะซึ่งแผนอพยพดังกล่าวเนี่ยนะครับก็มีการดำเนินการมาโดยตลอดและอยากจะให้กัมพูชาทำตามที่ตัวเองเคยลั่นวาจาไว้แล้วด้วย
อืม ค่ะ
รวมไปถึงจังหวัดบันเตียเมียนเจยก็ต้องหยุดการดำเนินการยั่วยุครับไม่ใช่ขนคนมาเยอะๆขนชาวกัมพูชาเด็กผู้หญิงผู้สูงอายุหรือพระสงฆ์มาก่อกวนแบบนี้เดี๋ยวหลังจากวันที่สิบตุลาคมไปแล้วนะทางจังหวัดสระแก้วบอกจะเอาจริงก็จะบังคับใช้กฎหมายที่เรามีไม่มีการละเว้นครับ
อืม อืม เพราะว่าหลายคนก็บอกว่าเราจะเชื่อได้อย่างไร บางครั้งบางคราวกัมพูชาไปบอกประชาคมโลกอย่างหนึ่งแต่ภาพที่มันเกิดขึ้นสถานการณ์จริงเนี่ยมันคนละเรื่องกันเลย
ครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ